วันนี้ผมมีไทม์ไลน์นะครับในวันที่ สิบแปด ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็นะฮะตอน สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.นะฮะผู้ชุมนุมเริ่มรวมกลุ่มชุมนุมนะครับที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อที่จะเคลื่อนไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะ ต่อมาในเวลา สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับผู้ชุมนุมนะฮะเคลื่อนตัวจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปทำเนียบรัฐบาลนะฮะ ในเวลา สิบห้านาฬิกาจุดสามศูนย์ น.นะฮะเกิดการปะทะโดยฝั่งเจ้าหน้าที่นะครับผู้ชุมนุมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเจ้าหน้าที่เป็นคนเป็นฝ่ายที่เริ่มกระทำผู้ชุมนุมก่อนโดยการใช้รถฉีดน้ำยิงใส่ผู้ชุมฉีดใส่ผู้ชุมนุม ในเวลานี้นะครับ เยาวชนอายุ สิบสี่ ปีนะฮะได้โดนกระสุนยางจากเจ้าหน้าที่ยิงเข้าที่เบ้าตานะครับ สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ น.นะครับผู้ชุมนุมได้เปลี่ยนเส้นทางนะฮะจากเส้นนครสวรรค์ตรงไป แยกนางเลิ้งนะครับเพื่อที่จะไปทำเนียบและเลี่ยงการปะทะจากเจ้าหน้าที่นะครับ ในเวลาต่อมา สิบเจ็ดใน สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับได้มีการปะทะจากฝ่ายเจ้าหน้าที่ตรง หน้าทำเนียบนะครับ จนทำให้มีผู้คนเนี่ยได้โดนแก๊สน้ำตานะฮะ ครับก็ปะทะจนถึง สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.เรื่อยมานะฮะแล้วก็ประกาศยุตินะครับดังภาพนะฮะนี่คือเกิดจากฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ได้เกิดจากฝ่ายประชาชนนะครับผมผู้ชุมนุมแค่ไปเรียกร้องนะฮะมีแค่สองมือนะครับไม่มีอาวุธไม่มี ไม่ได้คิดที่จะทำร้ายอะไรเลยนะฮะแค่ออกไปเรียกร้องวัคซีนที่ดีนะครับปัจจุบันนะฮะพี่น้องคงได้เห็นแล้วว่านะครับมี มีประชาชนเนี่ยได้เสียชีวิตนะฮะข้างถนนเนี่ยเป็นผักปลานะฮะเป็นใบไม้เลยแต่รัฐบาลนะฮะไม่สนใจอะไรเลยนะครับผมจึงเลยทำให้เกิดม็อบวันที่สิบแปดนะครับ
ตามข้อเรียกร้องของเรานะคะก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนว่าการขัดขวางการปิดกั้นและการสลายการชุมนุมเป็นการทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบทั้งทางกฎหมายและศีลธรรม และเป็นการใช้กฎหมายที่เกินเลยในการปราบปรามประชาชน ดังนั้นข้อเรียกร้องของกลุ่มนะคะมีดังนี้ค่ะข้อที่หนึ่ง ขอให้มีการตรวจสอบการใช้งานงบงบประมาณการจัดซื้ออุปกรณ์การสลายการชุมนุมการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจควบคุมฝูงชนและการอนุมัติงบประมาณแต่ละครั้งในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ข้อที่สองค่ะทางกลุ่มโมกหลวงมีหลักฐานกระป๋องแก๊สน้ำตา และกระสุนยางที่ใช้ในการสลายการชุมนุมทั้งในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมรวมถึงกระป๋องแก๊สน้ำตาและกระสุนยางที่ม็อบก่อนๆนะคะนี่คือหลักฐานของเรานะคะ ดังนั้น ทางกลุ่มโมกหลวงจึงขอให้มีการตรวจสอบคุณภาพของอุปกรณ์ต่างๆที่เจ้าหน้าที่ได้ใช้ในการสลายการชุมนุม และข้อสุดท้ายค่ะ กลุ่มโมกหลวงขอให้ทำการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุมในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จริงๆแล้วนะครับผมคิดว่าการ แก้ปัญหาการชุมนุมที่ดีที่สุด ไม่ใช่การสลายการชุมนุมไม่ใช่การใช้แก๊สน้ำตา ไม่ใช่การใช้กระสุนยาง แต่คือการทำหน้าที่ของรัฐบาลเพื่อแก้ปัญหาโควิดให้ได้ ผมคิดว่าข้อเรียกร้องที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมประชาชนที่เขาไปเข้าร่วมการชุมนุมเมื่อวันที่สิบแปดเนี่ย หลายข้อเป็นสิ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้ทันที แต่น่าเสียดายครับรัฐบาลไม่ตอบรับอะไรเลยแล้วกลับใช้ความรุนแรงต่อไป แน่นอนครับตามข้อเรียกร้องนี้ทั้งสามข้อ ทางผมในฐานะของตัวแทนของกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะโฆษกของกรรมาธิการ จะนำเรื่องนี้เข้าสู่กรรมาธิการโดยทันที